สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะเจนนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่ดูดวงต้อนรับส่งท้ายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนพ.ศ. 2564 นี้กันนะคะว่าในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย ภาพรวมเล็กๆแล้วกันนะคะจะขออนุญาตเปิดเป็นแบบ3ใบแล้วก็มาดูภาพรวมเล็กๆนะคะการงานการเงินความรักทั่วๆไปนะคะว่าแต่ละราศีจะมีอะไรคืบหน้าหรือว่าน่าสนใจกันบ้างนะจ๊ะ มาเริ่มสับไพ่กันเลยเนาะ โอเคค่ะมาดูกันที่ราศีแรกนะคะเป็นราศีมังกรนะคะมาดูว่าการงานการเงินความรักตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงสิ้นเดือนก็คือ30เมษายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การงานนะคะมีคนเอื้อเฟื้อรักใคร่นะคะตอนนี้มีปัญหาอะไรนะคะชาวราศีมังกรคุณมีคนช่วยเหลืออยู่ข้างๆนะคะมีคนค่อนข้างจะ support คุณค่อนข้างเยอะนะคะชาวราศีมังกร การงานนะคะแล้วก็การเงินตอนนี้ไม่ถ้าดูจากภาพรวมของไพ่นะคะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรหรือถ้าตอนนี้คุณติดปัญหาเรื่องการเงินนะคะก็จะมีครอบครัวค่ะคนในครอบครัวนะคะเป็นคน support ในเรื่องปัญหาการเงินของคุณอยู่นะคะไม่น่ากังวลนะคะส่วนความรักกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะอาจจะมีการเปลี่ยนสถานะนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนหรือว่าจากแฟนอาจจะมีการขอแต่งงานหรือมีการแต่งงานอะไรอย่างนี้มากขึ้นถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีโอกาสจะมีน้องก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะมีดวงของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะสั้นๆนะจ๊ะสำหรับชาวราศีมังกร ต่อไปค่ะราศีกุมนะคะ ราศีกุม การงานค่ะการงานจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะหรือหัวหน้างานค่ะให้ได้รับโอกาสแสดงผลงานหรือว่าได้รับสิ่งดีๆนะคะจากหัวหน้างานนะคะสำหรับการงานในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ การงานการเงินค่ะการเงินอาจจะต้องมีการ ทำงานหนักหรือเปล่ามีการเปลี่ยนแปลงงานหรือมีการเคลื่อนย้ายตำแหน่งอะไรที่ทำให้การเงินของคุณเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะในสัปดาห์นี้นะคะหรือคุณกำลังมีสิ่งที่อยากจะออกไปหาเงินหรือเปล่ามีโปรเจกต์อะไรที่คิดอยู่ในใจแล้วอยากจะทำมันหรือเปล่าแต่ ก็เรียกว่าไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะการเงินที่ดีมากสักเท่าไหร่นะคะเหมือนเป็นช่วงจังหวะของอาจจะตึงมือนิดๆแล้วก็กำลังอยากจะหาเงินเพิ่มค่อนข้างมากหรือว่าอยากจะให้ถึงสิ้นเดือนไวๆเพื่อจะได้มีเงินเข้ากระเป๋ามานะคะชาวราศีกุม ความรักค่ะตอนนี้นะคะความรักค่อนข้างคลุมเครือค่ะอาจจะ สำหรับท่านที่ไม่มีแฟนหรือกำลังคุยกับใครอยู่อาจจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างไม่ชัดเจนไม่รู้เขาคิดยังไงหรือตกลงเรารักเขาไหมอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคุณแฟนก็อาจอยู่ในสภาวะที่ มีปัญหาขุ่นเคืองใจกันหรือเปล่ามีอะไรไม่ค่อยพูดเปิดใจกันหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีครอบครัวนะคะก็แนะนำว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่ชัดเจนสำหรับคนที่เป็นคู่มีคู่อยู่แล้วก็คุยกันนะคะอาจจะได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะในความคลุมเครือนี้จริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรนะคะคุณอาจจะคิดไปเองหรือเปล่านะคะก็แนะนำค่ะสำหรับช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะก็อาจจะมีความคลุมเครือในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ มีอะไรก็คือต้องพูดกันนะคะแนะนำให้เป็นการพูดคุยนะคะสำหรับชาวราศีกุมต่อไปค่ะชาวราศีมีน การงานค่ะ ปัญหาการงานค่อนข้างเยอะหรือเปล่าคะแต่ว่าคุณเองอะค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจัดการกับปัญหาการงานของคุณค่อนข้างเก่งค่ะเพราะฉะนั้นคนรอบข้างจะไม่ค่อยรู้ค่ะว่าคุณมีปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องใดๆก็ตามหรือเปล่าคุณจัดการได้หมดนะคะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความเขาเรียกอะไรคือต้องใช้ความเครียดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะจัดการปัญหาด้วยตัวคุณเองเป็นหลักในเรื่องของการงานแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดคนใกล้ตัวถามว่าเอ้ยเป็นยังไงการงานน่ะยกตัวอย่างนะคะคุณก็จะแบบเอ้ยไม่เป็นไรโอเค happy ทั้งๆที่แบบว่ามันค่อนข้างจะวุ่นวายเยอะอีลุงตุงนางมากแต่ว่าคุณก็ไม่อยากจะเอาความรู้สึกตรงเนี้ยไปแจกจ่ายให้กับคนรอบข้างของคุณนะคะก็คือแต่โดยรวมของไพ่ค่ะการงานถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะแต่คุณก็จะจัดการปัญหาได้นะคะแล้วส่วนใหญ่ปัญหาเรื่องงานเนี้ยอาจจะมาจาก คนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยเป็นผู้หญิงในที่ทำงานนะคะจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยสบายใจนะคะแต่ว่าคุณก็เอาอยู่นะคะจัดการได้คุมสิ่งที่มีปัญหาตรงนี้ให้ออกไปจากใจแล้วก็ไม่กวนใจตัวเองแล้วก็ไม่กวนใจต่อคนรอบข้างด้วยคุณก็จะจัดการมันได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับการงาน การเงินค่ะ ปัญหาลายล้อมรุมล้อมค่อนข้างเยอะรู้สึกว่าปัญหาการเงินนี่ทำให้คุณค่อนข้างเป็นทุกข์แล้วก็ค่อนข้างเครียดหนักมากๆเลยนะคะตอนนี้คุณกำลังจมอยู่กับปัญหาเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะเลย ใช่ไหมคะสำหรับชาวราศีมีนโอเคนะคะค่อยๆคิดนะคะค่อยๆมองนะคะเพราะว่าในปัญหาที่มันลายล้อมคุณอยู่เนี่ยนะคะคุณต้องตั้งสติให้มากๆนะคะแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองค่ะคิดว่าทางออกมันย่อมจะมีแน่ๆเลยนะคะอาจจะเป็นออกทางใดทางใดสักทางหนึ่งแต่ว่าณตอนนี้คุณอาจจะค่อนข้างจมอยู่กับปัญหาในเรื่องการเงินค่อนข้างมากรู้สึกว่าไม่มีเงินใช้อย่างพอมือหรือมีแต่เรื่องการเงินเข้ามาให้คุณต้องใช้เงินจนคุณรู้สึกว่าอึดอัดปวดหัวกับเรื่องเงินมากๆหาทางออกไม่ได้ทำให้มันโฟลว์ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆนะคะตั้งสตินิดนึงนะคะคิดว่าทุกอย่างน่าจะคลี่คลายไปได้ในเร็ววันนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีน ส่วนความรักค่ะตอนนี้ก็คือสำหรับคนที่ มีคู่ค่ะอาจจะอยู่นิ่งๆค่ะถ้าเป็นใบนี้นะคะเป็นไพ่สี่ดาบนะคะก็คือมันเหมือนกับถูกทำให้อยู่นิ่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือน่าจะไม่มีปัญหาอะไรถ้าเกิดตีความจากไพ่นะคะก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรมัน stable ก็คือนิ่งๆไปอย่างเงี้ยคงที่นะคะก็คุณสภาวะโทษทีค่ะเหมือนสถานะเป็นแฟนกันอยู่ก็เป็นแฟนกันนะคะเป็นไม่ได้เลื่อนขั้นเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรที่มากกว่านั้นนะคะหรือว่าอาจจะยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับความรักในการขับเคลื่อนในตอนนี้ยังคบกันเป็นเพื่อนยังดูกันอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ความสัมพันธ์จะคงที่ไปยังไม่มีการอัปเกรดนะคะประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะหลังจากชาวราศีมีนนะคะก็จะเป็นชาวราศีเมษนะคะราศีเมษนะคะการงานค่ะค่อนข้างจะต้องฝ่าฟันหรือว่ามีความเครียดแข่งขันในที่ทำงานเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะแต่ว่าคุณเองอาจจะรู้สึกหดหู่หรือว่ามันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยแฮปปี้กับอะไรบางอย่างแต่ว่าคุณก็จะสามารถแข่งขันชนะได้หรืองานที่มันหนักหน่วงที่ผ่านมานะคะ มันเข้าใกล้จุดของการที่จะสำเร็จในงานนั้นๆแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ การเงินค่ะมีโอกาสได้เอาเงินนะคะไปพบปะเพื่อนเก่าค่ะเพื่อนฝูงหรือมีโอกาสที่จะได้ใช้เงินนะคะไปลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนนะคะอาจจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะคุณมีโอกาสนะคะชาวราศีเมษที่จะนำเงินไปใช้กับการทำงานกับเพื่อนเก่านะคะหรือว่ามีโอกาสได้จะไปกินข้าวหรือทานข้าวกับเพื่อนเก่านะคะ ส่วนความรักค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะอาจจะ สำหรับคนไม่มีคู่อาจจะมีคนเข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะเข้ามาค่ะซึ่งเขาจะค่อนข้าง นำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะก็คือถ้าพูดถึงคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ดีนะคะอายุน้อยกว่าแต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะได้มีโอกาสมีความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นหรือถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะมีอะไรพิเศษพิเศษเกิดขึ้นนะไม่แน่ใจว่าอาจจะมีน้องได้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเหมือนเป็นโอกาสที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาในจังหวะนั้นๆนะคะโอเคนะคะชาวราศีเมษ ต่อไปค่ะชาวราศีพฤษภค่ะ การงานค่ะมีเรื่องให้หดหู่โปรเจกต์อะไรงานอะไรที่ทำอยู่หลากหลายมากมายมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าทำมันไม่สำเร็จนะคะชาวราศีพฤษภแล้วก็ค่อนข้างจะหดหู่กับมันมากๆนะคะแต่คุณเองค่ะเชื่อว่าไม่ได้ทำงานหรือว่าอย่างเดียวหรือไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเดียวแน่นอนนะคะอาจจะมี1หรือ2อย่าง2อย่างขึ้นไปประมาณนี้อะไรบางอย่างที่มันล้มเหลวหรือว่าไม่ค่อยสำเร็จไม่แฮปปี้กับคุณนะคะก็ทำให้คุณหดหู่จิตใจนิดหน่อยนะคะมันก็อย่าจมปักกับมันนานค่ะแนะนำว่าเรื่องการงานครั้งนี้อะไรก็ตามที่มันไม่สำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มันก็ต้องมีได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าคุณอย่าลืมค่ะว่าคุณยังมีงานที่คุณมีโอกาสที่เคยสำเร็จไปแล้วหรือมันกำลังจะสำเร็จอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไปโฟกัสในสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ อีกอย่างหนึ่งดีกว่านะคะเพราะว่าอะไรที่มันทำให้เรา fail ไปแล้วค่ะเราจมปักกับมันนานๆนะมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับตัวคุณเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรื่องการเงินค่ะการเงินมีแววที่จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วค่อนข้างจะมีความพร้อมอยู่ในมือแล้วด้วยนะคะตอนนี้คือเหมือนเตรียมตัวมาสักพักแล้วค่ะว่าอยากจะเอาเงินไปทำสิ่งนี้แน่ๆแล้วก็เล็งมานานมากแล้วนะคะก็คือถ้าอยากจะทำก็สามารถนะคะเพราะว่าในไพ่ค่อนข้างจะบอกชัดเจนว่าคุณค่อนข้างจะมีความพร้อมแล้วค่อนข้างศึกษามาสักพักหนึ่งแล้วก็คิดว่าถ้าลงทุนก็จะเป็นในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับเรื่องการเงินนะคะ ต่อไปค่ะความรักค่ะตอนนี้อะไรก็ตามค่ะที่มันทำให้ความรักของคุณสั่นคลอนเนาะอาจจะมีปัญหาเข้ามาหรือแล้วแต่ค่ะเราไม่ระบุแล้วกันเนาะว่าเป็นปัญหาอะไรแต่ว่าทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะมีกระทบกระเทือนนิดนึงนะคะแต่ว่าคุณเองต้องตั้งสติให้ดีๆนะคะเพราะว่าบางอย่างค่ะมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปนะคะมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่มันจีรังยั่งยืนเนาะแล้วคุณเองได้ไพ่ราชินีถ้วยค่ะอะไรก็ตามค่ะคุณต้อง ตั้งสติอะแล้วทำจิตใจให้ตั้งมั่นเข้มแข็งมองถึงหลักเหตุผลเป็นหลักนะคะอย่าใช้อารมณ์เพราะว่ามันจะไม่ส่งผลดีสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะคะก็อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาหรือเป็นผู้ชายก็ได้นะคะเป็นอายุสูงกว่าหน้าที่การงานค่อนข้างจะดีนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็เป็นได้นะคะที่จะเข้ามานะคะ ต่อไปนะคะเป็นชาวราศีเมถุนนะคะมาดูกันว่าการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะการงานค่ะชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะปังปุริเย่สุดๆสุดฤทธิ์สุดเดชกันไปเลยนะคะเพราะว่าได้ราชาถ้วยค่ะตอนนี้งานอะไรที่อยู่ในมือสำเร็จแล้วมันก็จะได้รับเสียงชื่นชมค่อนข้างมากหรือกำลังทำอะไรอยู่อาจจะได้งานใหม่งานโปรเจกต์ใหญ่หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ที่เป็นหัวหน้างานนะคะค่อนข้างจะเป็นขาขึ้นของการงานของคุณเลยนะคะต่อไปค่ะการเงินค่ะการเงินแนะนำนะคะถ้าช่วงนี้ติดขัดหรือทำอะไรไม่คล่องตัวนะคะแนะนำว่าทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีนะคะนิดนึงนะคะทำบุญแนะนำทำบุญเนาะหรือว่าคุณเองนะคะช่วงนี้ติดขัดอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือให้มันโฟลว์อยู่นะคะก็อยากแนะนำให้ทำบุญดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ส่วนความรักค่ะความสัมพันธ์ณปัจจุบันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือเปล่าคะชาวราศีเมถุนอยากจะออกไปจากจุดนี้เหลือเกินมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเพิ่งค้นพบแล้วว่ามันทำให้คุณไม่โอเคอาจจะเป็นข้อเสียหรืออะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนาะในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะคุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจจนอยากจะเดินออกมาตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เนาะว่ามันคืออะไรมันก็แล้วแต่ตัวคุณเองนะคะต้องเป็นคนตัดสินใจแต่ความรู้สึกอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะก็คือเจออะไรบางอย่างแล้วมันก็ไม่แฮปปี้คุณอยากจะเดินออกมานะคะก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีแล้วกันอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดว่ามันปรับได้ก็ปรับนะคะเพราะว่าเราก็ยังช่วงนี้เนาะอยากให้มันมีอะไรที่ happy ในชีวิตแต่ถ้าสิ่งที่มันค้นพบมันทำให้คุณไม่ happy จริงๆแล้วอยากเดินออกมาค่ะก็เป็นการตัดสินใจของตัวคุณเองแล้วกันนะคะสำหรับส่วนตัวของชาวราศีเมถุนนี้นะคะก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่มีคู่ ในไพ่ลักษณะนี้ก็หมายถึงว่าคุณอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเหลือเกินเข้ามาแบ่งปันความทุกข์ความสุขตรงนี้เป็นความรู้สึก feel นั้นอาจจะเป็น feel อยากมีแฟนขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ การงานค่ะช่วงนี้นะคะโอ้โหคุณมีงานเข้ามาไม่ขาดมือนะคะแล้วก็เป็นงานที่ได้รับแล้วทำอย่างสนุกสนานมากๆเนื่องจากจะเป็นงานที่คุณชอบนะคะหรือเป็นธุรกิจที่คุณชอบหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณทำถนัดมืออยู่แล้วนะคะเข้ามาคุณก็สามารถจัดการมันได้หมดทุกอย่างนะคะสำหรับการงานในช่วงนี้นะคะ ส่วนการเงินค่ะมีคู่ช่วยเหลือที่ดีค่ะตอนนี้ไม่ว่าจะติดขัดหรือไม่ก็ตามคุณมีคนช่วยเหลือสนับสนุนและก็ support ทางด้านการเงินอยู่ข้างๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณเองก็ ไม่ต้องเป็นกังวลหรือไม่น่าเป็นกังวลสักเท่าไหร่นะคะหรือตอนนี้คุณอาจจะมีคู่ที่คอยช่วยอยู่แล้วก็ดีนะคะ ความรักค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามามี moment ดีๆเกิดขึ้นนะคะจากคนรักนะคะถ้าเป็นคนไม่มีคู่ก็อาจจะมีโอกาสมี moment ดีๆเกิดขึ้นหรือเลื่อนความสัมพันธ์ไหมได้ของขวัญอะไรพิเศษพิเศษจากเขานะคะหรือว่ามีคนเข้ามาที่ดีๆก็เป็นไปได้ค่ะส่วนคนมีคู่ก็คงจะมี moment ดีๆเกิดขึ้นนะคะอาจจะได้ทำ something อะไรบางอย่างด้วยกันเนาะแล้วก็ทำให้เราค่อนข้างจะมีความ happy เชิงบวกเกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะมีน้องก็เป็นไปได้มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะชาวราศีสิงห์นะจ๊ะมาดูกันนะคะ ราศีสิงห์การงานค่ะระวังนะคะจะมีเพื่อนร่วมงานค่ะจะมีเพื่อนร่วมงาน สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะระวังนิดนึงนะคะจะมีเพื่อนในที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานในธุรกิจเดียวๆกันนะคะ จะเหมือนแบบใส่ร้ายป้ายสีนิดนึงหรือนินทาลับหลังอาจจะเอาเรื่องของเราไปเล่าเชิงลบให้กับเจ้านายหรือคนที่ทำงานร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับรู้รับทราบซึ่งมันจะทำให้เราจุกจิกกวนใจนิดนึงไม่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะคะแต่ว่าเขาก็จะสร้างความรำคาญใจให้กับเราในเรื่องการงานค่อนข้างจะพอสมควรเหมือนกันค่ะให้ระมัดระวังหรือมีไอเดียอะไรมีโปรเจกต์อะไรก็ระมัดระวังจะถูกขโมยผลงานอันนี้ก็เป็นไปได้ขโมยไอเดียนะคะก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ต่อมาค่ะการเงินค่ะการเงินไม่ติดขัดเลยค่ะเพราะว่าได้ราชินีเหรียญนะคะไม่ติดขัดทำอะไรอยู่ตอนนี้หยิบจับอะไรก็ค่อนข้างจะเป็นเงินหรือถ้าติดขัดอยู่นะคะคุณก็จะมีผู้หญิงค่ะคอย support ในเรื่องของการเงินคุณแม่คุณแฟนคุณเพื่อนคุณน้องสาวอะไรประมาณนี้นะคะก็จะช่วย support คุณได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้อง พยายามปรับอาจจะมีเรื่องบางอย่างอะค่ะให้คุณต้องใช้เวลาในการทบทวนหรือในการคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักค่อนข้างมากนะคะก็หรือ ต้องทำงานหาเงินเก็บเงินก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่อยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะแต่งงานในระหว่างนี้ก็เหมือนกับว่าคุณกำลังสร้างเงินเกี่ยวกับเรื่องความรักค่อนข้างมากค่ะเพื่อจะเอาเงินไปใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักหรือการสร้างครอบครัวหรือคุณกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อจะไปเสริมสร้างครอบครัวคุณกังวลเรื่องเงินเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างมากประมาณนี้นะคะแต่คุณก็ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดนะคะทำงานหรือไม่ทำงานหรืออะไรประมาณนี้ค่ะคุณก็พยายามค่ะที่จะหาเงินเข้ามาเพิ่มพูนเติมเต็มความสัมพันธ์ในด้านความรักของคุณค่อนข้างจะมากเลยนะคะช่วงนี้ ต่อไปค่ะราศี กัน <laughs> ราศีกันนะคะการงานค่ะตอนนี้ถ้าทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารนะคะให้ระมัดระวังเพิ่มความรอบคอบให้มากนะคะหรือจะเอาเงินไปลงทุน เกี่ยวกับเรื่องงานหรือใดๆก็ตามอะค่ะ ตอนนี้ยังไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำให้ใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือคุณคาดหวังอะไรที่จะได้เงินหรือผลลัพธ์อะไรจากการทำงานในช่วงนี้ค่ะมันน่าจะยังนิ่งอยู่นะคะอาจจะไม่ได้ประมาณนี้นะคะก็คือหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารทำธุรกิจอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะดูรายละเอียดให้รอบคอบนิดนึงนะคะ การเงินค่ะ เหมือนก็อยากทำโปรเจกต์ใหม่ค่ะก็คือ การเงินเหมือนแบบว่าเหมือนที่ผ่านมาค่ะการเงินของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเหมือนกับว่าเอาเงินไปลงทุนอะไรหรือเปล่าหรือมีการทำอะไรค่ะแล้วค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยพอเอาเงินไปลงทุนกับตรงเนี้ยมันสำเร็จว่ะมันค่อนข้างจะได้คุณก็เลยมีความพยายามที่อยากจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนหรือว่าไปทำเพิ่มเกี่ยวกับสิ่งนั้นตอนนี้ค่ะคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณมีประสบการณ์และคุณลงทุนไปแล้วแล้วมันค่อนข้างจะโอเคคุณก็เลยอยากจะเอาเงินไปลงทุนเพิ่มกับสิ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกันหรือเป็นสิ่งใหม่ที่คุณมั่นใจค่อนข้างจะมั่นใจว่าทำแล้วเนี่ยมันต้องสำเร็จเหมือนสิ่งที่ผ่านมาแน่ๆเลยโอเคนะคะตรงนี้ไม่ได้อยู่ในข้อห้ามนะคะแต่ว่าขออนุญาตไพ่ใบนี้เป็นคำแนะนำว่าสิ่งที่คุณทำมาสำเร็จก็จริงค่ะแต่เวลาขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนาะคุณก็ต้องใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาให้ละเอียดละเอียดเนาะรอบคอบเพราะว่าบางอย่างมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเวลาเราไปเจออะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆค่ะมันก็อาจจะมีสิ่งใหม่มาให้เราแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยประสบการณ์ของคุณเราก็คิดว่าทำได้นะคะแต่ว่าต้องใส่ใจรายละเอียดให้มากๆในการทำแล้วกันนะคะส่วนความรักค่ะกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเปรี้ยงป้างนะคะอาจจะไปในทิศทางที่ดีหรือ ไม่ ถ้าดูจากไพ่นี้นะคะเราเป็นไพ่เดี่ยวๆนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันค่อนข้างจะฉับพลันหรือเปล่าเรื่องความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะก็ขออนุญาตเป็นคำแนะนำแล้วกันถ้ามันเกิด การเปลี่ยนแปลงเปรี้ยงป้างก็ให้ใช้สติเนาะลองดูว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่แล้วก็กระทบอะไรมากไหมลองชั่งใจเรื่องข้อดีข้อเสียนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็จะนำมาซึ่งอะไรใหม่ๆอยู่แล้วทั้งนี้คุณก็ต้องลองพิจารณาดูเนาะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะส่งผลกระทบไปในเชิงไหนแต่ว่ายังไงก็อยากให้ใช้สตินะคะเพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยยังไงก็ไม่มีใครอยากเปลี่ยนแปลงกันบ่อยๆอยู่แล้วเนาะ โอเคนะคะสำหรับชาวราศีกันย์เนาะต่อไปค่ะชาวราศีตุลชาวราศีตุลนะคะ การงานค่ะการงานช่วงนี้นะคะทำอะไรอยู่แนะนำให้โฟกัสกับมันมากๆบางอย่างคุณอาจจะทำแล้วรู้สึกดีแต่ยังไม่มีความละเอียดหรือว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีความรู้ในองค์ประกอบนั้นๆมากนะคะก็ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเขาอยากแนะนำให้คุณโฟกัสกับงานที่คุณทำอยู่หรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ค่อนข้างมากค่ะถ้าตอนนี้คุณท้อหรือว่าคุณเหนื่อยค่ะจริงๆแล้วทิศทางนี้จะเป็นทิศทางที่ดีนะคะเหมือนกับว่าแนะนำว่าเฮ้ยทำต่อนะแต่ว่าคือโฟกัสกับมันมากๆอะไรที่ไม่รู้ให้หาความรู้เข้ามาเติมมากๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันเกี่ยวกับการเงินหรือเปล่าเพราะว่าพอเป็นเรื่องของการเงินนะคะมันกลายเป็นว่าเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ อะไรก็ตามค่ะที่คุณจะเอาเงินเข้าไปทำหรือคุณกำลังทำอะไรอยู่ที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะหรือการเงินตอนนี้ค่ะให้ใช้ความรู้ของคุณในการนำทางอะค่ะไพ่ใบนี้ค่ะเหมือนคุณต้องใช้ความรู้ในการนำทางในการหาเงินถ้าอยากหาเงินเพิ่มก็ต้องใช้ความรู้ที่คุณมีอะค่ะหรือศึกษาอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าไพ่2ใบแรกค่ะมันค่อนข้างจะสอดคล้องกันเนาะสำหรับการงานกับการเงินนะการงานเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำค่อนข้างจะต้องโฟกัสแล้วก็ใส่ใจกับมันมากๆก็คืออะไรที่ไม่รู้พยายามรู้กับมันมากๆค่ะถ้าคุณตั้งใจจะทำมันจริงๆเนาะแล้วมันมาสัมพันธ์กับการเงินเมื่อกี้อีกก็คือเฮ้ยคุณต้องใช้ความรู้อีกแล้วอะ แสดงว่างานกับเงินอันนี้มันอาจจะสัมพันธ์กันอยู่หรือเปล่าคะแล้วก็อยากจะทำมันเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าให้ใช้ความรู้เฉพาะค่อนข้างมากหรืออะไรที่ไม่รู้ก็พยายามหามาให้รู้นะคะ ส่วนความรักค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณนะคะคือมีสติกับความรักค่อนข้างมากนะคะหรือว่าตอนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาค่ะพยายามที่จะใช้หลักเหตุผลแล้วก็สติในการ เขาเรียกว่าอะไรพูดคุยกันให้มากๆค่ะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่อยากมีใครหรือเปล่านะคะถ้าตีความของคนโสดตอนนี้คุณแฮปปี้กับชีวิตโสดของคุณมากๆคุณก็เลยยังไม่มีใครส่วนคนมีคู่ค่ะไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามค่ะมันจะผ่านพ้นไปได้ถ้าคุณทั้งคู่มีสตินะคะพยายามใช้หลักเหตุผลมาคุยกันให้มากมากกว่าการใช้อารมณ์นะคะ โอเคนะคะสำหรับชาวราศีตุลต่อไปนะคะชาวราศีพิจิกนะคะราศีพิจิกโอ้โห การงานค่ะ คุณรู้สึกเหมือนตอนนี้ค่ะงานรุมเร้าหรือเปล่าคะรุมเร้ามากๆคือค่อนข้างจะมีความเครียดนะคะมีภาวะเครียดค่อนข้างสูงรู้สึกว่างานที่ทำอยู่เนี่ยหาทางออกไม่ได้เลยไม่รู้จะให้ใครช่วยหรือคุณเองไม่อยากให้ใครมาช่วยนะคะอยากจะจัดการทุกอย่างแต่มันค่อนข้างจะหนักมากๆมันเป็นงานอะไรก็ตามนะคะที่ตอนนี้คุณกำลังใช้ความคิดค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะ มันเหมือนคุณไม่มีทางออกเลยอะคุณค่อนข้างจะเครียดมากแนะนำให้ผ่อนคลายหน่อยนะคะชาวราศีพิจิกนะคะเพราะว่าบางอย่างถ้าคุณเก็บงำไว้กับตัวเองมากๆมันจะส่งผลต่อสุขภาพหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อแนะนำส่วนตัวนะคะเหนือจากตรงไพ่นี้นะคะก็คือภาวะตอนนี้คุณค่อนข้างจะอึดอัดกับเรื่องงานค่อนข้างมากเลยนะคะ ส่วนการเงินค่ะตอนนี้เหมือนคุณกำลังจะเอาเงินไปใช้ลงทุนในบางสิ่งบางอย่างหรือกำลัง การเงินกำลังที่จะพุ่งขึ้นนิดๆนะคะคือไม่ได้อยู่ในสถานะที่ไม่ดีหรือว่าในสถานะที่มันจะตกลงนึกออกไหมคะแต่ตอนนี้มันก็กำลังเหมือนกำลังมีภาวะที่จะใช้เงินทำอะไรบางอย่างค่ะแล้วเงินก็ค่อนข้างจะขึ้นน่ะประมาณนี้นะคะก็ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นไพ่ใบนี้ก็คือไม่ได้ติดขัดนะคะหรือว่าสิ่งอะไรที่คุณเนี่ยกำลังลงทุนอยู่มันค่อนข้างที่จะไปได้สวยนะคะแล้วก็การเงินไม่น่าติดขัดอะไรนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะส่วนเรื่องความรักนะคะ ความรักตอนนี้ค่อนข้างจะใช้หลักเหตุผลหรือใช้หลักการกันมากหรือเปล่าจนทำให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะแบบตึงๆอะค่ะ มันค่อนข้างจะตึงสำหรับคนมีคู่นะคะความสัมพันธ์ค่อนข้างจะตึงๆกันไม่ค่อยได้คุยหรือไม่มีโมเมนต์หวานๆอะไรเกิดขึ้นเลยในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีคู่นะคะคุณอาจจะถ้ามีคนเข้ามานะคะก็จะเป็นคนที่ลักษณะเหมือนกับเคร่งขรึมนิดนึงนะคะอาจจะทำงานเป็นเหมือนกับแบบผู้บริหารหรือว่าเป็นข้าราชการทรงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโตกว่าด้วยอายุหรือโตกว่าด้วยความคิดนะคะแล้วก็บุคลิกก็จะเป็นคนนิ่งๆนะคะเข้ามาในช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดที่คาดหวังคู่นะคะแต่ถ้าคนที่ไม่ได้คาดหวังคู่นะคะตอนนี้คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะคุณค่อนข้างจะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ค่อนข้างจะแฮปปี้กับชีวิตโสดเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าจะคาดหวังมีคนเข้ามาก็จะมีโอกาสอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคนที่เคร่งขรึมแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนโตๆลุคโตๆค่ะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ต่อไปค่ะชาวราศีสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นชาวราศีธนูนะจ๊ะ ราศีธนู การงาน โอ้โหไพ่นี้คือ Victory นะคะการงานคุณค่อนข้างจะสำเร็จลุล่วงอะไรก็ตามค่ะที่ผ่านมาหรือกำลังจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นเดือนนี้ค่ะมันเป็นชัยชนะที่สวยงามสำหรับคุณอยู่แล้วนะคะคุณคือ เหมือนแม่ทัพที่รบชนะมาค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะแฮปปี้กับการงานนี้ด้วยทำอะไรก็ชนะเลยนะคะ ส่วนการเงินค่ะ support กับใบเมื่อกี้มากๆการเงินคุณหาเงินเก่งค่ะอะไรโครงการอะไรที่เข้ามือคุณมาเนี่ยนะคะตอนนี้มันดีเลิศประเสริฐศรีในทุกๆอย่างเลยสำหรับชาวราศีธนูนะคะการเงินค่อนข้างดีค่ะอะไรเข้ามาก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ ส่วนในเรื่องความรักค่ะช่วงนี้มีคนใกล้ตัวค่ะ ทำให้เรารู้สึก ไม่สบายใจรู้สึกเหมือนทำให้เรา ลำบากใจอะ ถ้าเป็นคนที่มีแฟนนะคะก็อาจจะมีเรื่องเข้ามาทำให้ขุ่นหมองในเรื่องของความคิดแล้วก็ความรู้สึกอาจจะเกิดความนอยๆอะค่ะกับคู่นิดนึงนะคะรู้สึกว่าเอ้ย เขาอาจจะทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบหรือเปล่ามันเลยแบบว่าแต่ว่าทางนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขารู้ตัวไหมนะว่าทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบแต่คุณก็รู้สึกว่าเอ้ยนอยว่ะคือฉันไม่ชอบสิ่งนี้แต่ว่าทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจได้ด้วยไอ้สิ่งเหล่านี้ค่ะไอ้ที่เรานอยแล้วเขาอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะสำหรับคนมีคู่ส่วนคนไม่มีคู่นะคะช่วงนี้คุณอาจจะนอยในเรื่องความรักหรือเปล่า คือนอยแบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีสักทีเมื่อไหร่จะกังวลเมื่อไหร่จะเข้ามาสำหรับคนโสดก็เหมือนกันนะคะรู้สึกว่าไม่ happy นะคะกับเรื่อง หรือไม่ happy กับเรื่องความรักหรือเปล่าคนโสดฉันไม่แคร์ฉันไม่นั่นหรือ น่าจะไม่อยากให้มีใครเข้ามาหรือเปล่าหรือถ้ามีคนเข้ามาคุณก็ค่อนข้างที่จะไม่ happy กับเขาอะสำหรับคนโสดนะแต่ถ้าคนมีคู่ก็คือคู่ของคุณเนี่ยแหละค่ะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็รู้สึกนอยนะคะในระยะนี้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ 12 ราศีนะคะเป็นภาพรวมแบบสั้นๆนะคะเพราะว่ามันจะเหลืออีก1สัปดาห์ก็จะผ่านพ้นช่วงของเดือนเมษายนนี้ไปแล้วนะคะก็อาจจะพูดเร็วอะไรเร็วไปนิดนึงนะคะแต่ก็พยายามจะพูดให้มันครอบคลุมเนาะแล้วก็เข้าใจง่ายในแบบแต่ละราศีและพยายามให้มันตรงกับโมเมนต์ของทุกๆคนมากที่สุดนะคะโอเคค่ะแล้วยังไงมาพบกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับเดือนหน้าว่าจะมีอะไรมาอัปเดตกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะ